มาดิ เออ เนี่ย โอ้เอ้ย อืม อืมมันไง อืมมันไงก็มาดิวะ มาดิวะ ก็มาดิวะ เออ และนี่ตอนนี้ผมก็ได้สมัครใหม่ตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์มือใหม่นะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่มีบางคอมเมนต์นะครับอยากให้ผมลองสมัครใหม่แล้วก็ช่วยแนะนำว่าเฮ้ยพี่ สมัครใหม่เนี่ยแนะนำหน่อยว่าควรเล่นยังไงควรซื้อปืนอะไรนะครับอันนี้ผมก็จะมาแนะนำแบบว่าคร่าวๆนะครับเพราะว่า คือคือไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับไม่รู้จะแนะนำยังไงดีเนาะเวลาสมัครใหม่อะแต่เวลาสมัครใหม่เริ่มต้นมามันก็ สามหมื่น แล้วถูกไหม สามหมื่น point แล้วเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงเพลงแป๊บหนึ่งนะครับผมเวลาเล่นแรกๆเนี่ยถามว่ามีอยู่ สามหมื่น เอาไปซื้อปืนอะไรนะครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าปืนบางปืนเนี่ยนะครับ มันปรับราคาแล้วนะผมจำไม่ได้นะว่า เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยมัน สองหมื่น point ตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช่ใช่ไหมมันไม่น่าจะใช่ สองหมื่น point มาตั้งแต่ PB เปิดใช่ไหม เอ็ม พี เจ็ด นะครับก็แน่นอนเลยหลักๆผมก็คงจะแนะนำเหมือนกับตอนที่เพื่อนผมแนะนำผมช่วงแรกๆก็แน่นอนนะครับ แนะนำว่าเป็น เอ็ม พี เจ็ด นะครับ เอ็ม พี เจ็ด เป็นปืนที่เจ๋งนะเออเป็นปืนที่เจ๋งถ้าเล่นดีๆนี่ล่างหัวง่ายนะครับล่างหัวง่ายง่ายเลยแหละถ้าคนเก่งๆนี่ล่างหัวง่ายมากหรือ เอ็ม พี เจ็ด คุณอาจจะไม่ถนัดเนี่ยก็หาซื้อได้ตามนี้เลยคือคุณอาจจะซื้อ เอส จี ห้าสิบ ก็ได้นะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ก็ได้นะครับหรือจะไอปืนนี่ก็ได้นะร้อยนัดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่หรือจะ เอฟ สองพัน ก็ได้สำหรับผมที่ผมแนะนำก็จะมี เอฟ สองพัน กับ เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยแหละครับหลักๆก็จะมีแค่นี้อ่ามันก็มีแค่นี้จริงๆนะเออส่วนเรื่องภารกิจเรื่องฉายาเนี่ยก็แนะนำให้อ่านเอาเองนะครับแนะนำให้อ่านเอาเองบางภารกิจอันนี้ผมก็ขอพูดกันตามตรงว่า ผมก็ยังลืมเลยนะว่าบางอันเนี่ยมันทำยังไงนะครับโดยเฉพาะไอ้บุกเข้าไปกับอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้อันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆใครจำได้เม้นทีบอกทีผมก็จำไม่ได้แหละนะครับมันไม่ได้ทำนานจริงๆส่วนฉายาเนี่ยคุณก็อ่านได้ตามนี้เลยเนี่ยเขาต้องการเหรียญตาเหรียญยศเหรียญกล้าหาญอะไรเงี้ยนะครับก็เนี่ยดูได้เลยครับก็คือมันจะมีบอกนะครับว่าทำใบนี้แล้วได้เหรียญตา เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างพวกเหรียญกล้าหาญเหรียญ master เนี่ยถามว่าเอามาจากไหนเนาะก็อยู่ตรงนี้เลยครับบัตรภารกิจตีฝ่าสนับสนุนแทรกซึมจู่โจมพิเศษนะครับอยู่เนี่ยแหละแล้วก็ดูได้เลยนะครับว่าเนี่ยเฮ้ยทำใบนี้ได้เหรียญนี้นะครับนี่ครับเนี่ยก็จะมีให้ดูนะครับว่าเราเนี่ยทำบัตรภารกิจแล้วเราได้เหรียญเนี่ยเหรียญกล้าหาญนะครับแต่เหรียญกล้าหาญ master เนี่ยต้องทำให้หมดนะครับถึงจะได้เหรียญกล้าหาญ master มานะครับทำมาไหนก็ได้นะครับแต่บัตรภารกิจมันจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ได้เหรียญเหมือนกันนะแล้วอย่างฉายาเนี่ยบางทีเหรียญครบอย่างเดียวมันไม่พอนะครับก็ต้องใช้ยศด้วยนะครับดูได้เลยทางขวานะครับมันจะมีบอกนะครับว่าต้องการยศอะไร
แต่รู้สึกว่าตอนนี้ PB สมัครใหม่นะครับมันจะแจก เอ็ม ซี เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สองร้อย มาด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับเราเปิดเปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อนนะฮะเปิดไว้ก่อนนะครับ ก็คือถ้าเป็นแต่ก่อนมันไม่มีแจกแบบนี้หรอกนะครับสมัครใหม่มันไม่มีแจกแบบนี้แน่นอน นะแต่ผมจะใส่หน้ากากไว้เลยแล้วกัน <laughs> นะใส่ใส่หน้ากากหน่อยแล้วกันนะเออว่าเข้าไปกูเป็นกระสอบทรายแน่เลยนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะได้มาลองดูกันด้วยนะครับว่าสมัครใหม่นะมีโปรหรือเปล่านะเออเราจะได้ลองมาลองดูไงเพราะว่ามีคนถามอยู่นะครับว่าเดี๋ยวนี้ PB ยังมีโปรอยู่ไหมครับผมจะกลับมาเล่นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมและมีการแจกกล้วยด้วยนะครับผมและชื่อเทสโปรซะด้วยเฮ้ยมึงน่ากลัวนะนะชื่อน่ากลัวมากเลยเว้ย ไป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 ชื่อน่ากลัวมากเลยโอ้โหแต่ยิงไปสิบสองตายตายหนึ่งนะเว้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย แต่ส่วนมากเนาะเวลาสมัครใหม่เนี่ยคนเขาจะเก็บ point ไว้ครับ เก็บ point ไว้เก็บตังค์ไว้ซื้อ โอ เอ นะครับแต่ถ้าเก่าจริงๆเนี่ยตอนที่ โอ เอ มันยังไม่ลงคลังเนี่ย ผมบอกเลยนะว่า ไอ้ผมบอกเลยนะเว้ยนะผมบอกเลยนะว่า เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยโคตรมีบทบาทแต่เดี๋ยวนี้ก็คงต้องเก็บตังค์กันซื้อ โอ เอ เล่นแล้วล่ะเพราะว่า โอ เอ มันเป็นปืนแยกคู่ และแม่งยิงดีด้วยสิ แล้ว อะไรอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็โดนแบนแล้ว สี่พัน กว่าวัน รู้เหมือนเคยเล่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไหนโอ้โหเรียบร้อยเอาแล้วเว้ย สรุปคือ โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยอืมยังไงจังหวะนี้ อืมเอาเว้ยยังไงจังหวะนี้อ่ะ เอาละ กูเจอ กูเจอคนเก่งของกูละ อืม อ่ะเรียบร้อยครับผมวิ่งอย่างนี้ วิ่งอย่างนี้เรียบร้อยครับผมออกห้องไปอย่างไวโดนแบนหรือเปล่าค้างแบบนั้นผมมั่นใจเลยว่ามันต้องเป็นการหลุดออกจากเกมแน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นการแบบโดนแบนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะโดนแบนนะเออค้างแบบนั้นกำลังวิ่งวิ่งอยู่เนาะโอ้ไปแล้วครับ <laughs> อ่ะมาเนี่ยแหละ เนี่ยแหละเกือบจะคลาสสิกสุดแล้วนะครับติดที่ด่านเอ้ยด่านก็คลาสสิกนะ เออ ด่านก็คลาสสิกนะ แต่มันไม่คลาสสิกก็ตรงที่ทีมกูมีธนูด้วยเนี่ยสิ นี่ครับ เอ็ม พี เจ็ด อันนี้เอาให้ดูกันเลยนะครับ เอ็ม พี เจ็ด ก็เป็นปืนที่นะ ยิงหัวง่ายอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกแหละยิงง่ายๆเนี่ยยิงยิง เอ็ม พี เจ็ด เนี่ยนะครับคลิกย้ำๆครับ step การเล่นคลิกย้ำๆคุณจะสัมผัสได้ว่าปืนมันจะนิ่งไม่เหมือนกับคลิกซ้ายค้างแบบเนี้ย เห็นไหมปืนมันจะไม่ส่ายนะครับนะ ชิปผ้ายิงไม่ตายอันนี้อันนี้มันเป็นการแบบสาธิตให้ดูนะครับว่าเออเวลาเรายิงไม่โดนเนี่ยมันจะเป็นยังไง <laughs> สาธิตเสมือนจริงเลยเป็นไงล่ะเจ๋งปะล่ะ assist ไม่น่ารักเลยแต่ที่มันไม่มันไม่คลาสสิกเหมือนแต่ก่อนเนี่ยก็คือก็อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ย kit kit summer มาเลยแต่ก่อนมันไม่มีนะ kit แบบว่าปืนย้อมสีอะไรเงี้ยส่วนมากจะเป็นปืนแบบว่าโห เป็นปืนที่แบบสมัครใหม่มาปุ๊บสามารถซื้อได้เลย ซื้อด้วย point ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม ครับตามกาลเวลาครับ เรียบร้อย headshot ไปเอ้ย ซุน โอ้โห หน้ามืดเอ้ยหน้าเกือบมืดแต่เรามียาโอ้โหปั๊มทีเต็มร้อย ไม่ได้ครับมีของใช้มีของให้ใช้ก็ต้องใช้ครับเป็นไงครับหน้ากากเด้งนะครับกูว่ากูหมักใหม่มาเล่นดีกว่ามั้งรหัสหลัก ตัวเองมันไม่เด้งแบบนี้เลยอ่ะอือหือมันไง เฮ้ยไม่ตายว่ะ เนี่ยเป็นไงเราไฮไลท์บันนี่ ไฮไลท์บันนี่ <laughs> ก็ไม่ได้ไฮไลท์อะไรนะ เรียบร้อยครับเอ้ยไม่เออดีนะหันไปทางอื่นเห็นไหม เอ็ม พี เจ็ด มันยิงง่ายนะครับแนะนำนะฮะแนะนำจากผมนะ บางคนถนัด เอฟ สองพัน นะครับ แบบเล่น เอฟ สองพัน ยิงดีมากเลย ยิงแบบ ยิงแบบว่า เล่นแบบสู้แบบสูสีพอๆ เอ็ม พี เจ็ด ได้เลยนะครับแต่ส่วนมากที่ผมเห็นคนเก่งๆเขาเล่นกันส่วนมากจะเป็น เอ็ม พี เจ็ด ซะมากกว่านะเออ หรือจะเก็บตังค์ไปอีกนิดนึงก็ได้นะแล้วไว้ซื้อเอ่อ ไอ มันชื่ออะไรวะ โอ เอ นะครับจำลองเหตุการณ์สมมติว่านี่คือ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แบบว่าตัวแบบว่าไม่ใช่ย้อมสีนะครับ เออ <laughs> นะบางคนไงบางคนเขาไม่ได้ซื้อ เอ็ม พี เจ็ด เขาเห็นว่าเอ้ยไอเชี่ยแม่งปืนนี้แม่งเท่นะลองลองนึกสภาพว่ามันเป็นตัวดั้งเดิมแล้วกันนะครับเพราะว่า ผมนี่ไม่มีไม่มีแบบ ไม่ไม่มีตังค์ไม่มี point พอที่จะซื้อตัวดั้งเดิมให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะเออ ก็ประมาณนี้นะครับ คือปืนนี้ก็ดีนะ มันก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนจริงๆโอ้โหนี่ไงกูเรียบร้อย เค วัน เค ทู ไหนโชว์ไหนลูก เป็นไง อัดตัวโนหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ เพื่อเราโดนยิงตาย มาดิ เออ เนี่ย ไม่ โอ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดเออเอาเอา กระสุนปืนมาพอดีเลย <laughs> เออ เค วัน เว้ย เค วัน ต้องเล่นให้ครบ <laughs> ไอ้ปืนเริ่มต้นเนี่ยโหแต่ก่อนนะมันมันต้องซ่อมนะครับ เค วัน เค ทู ใครทันเนี่ยช่วยบอกผมทีใครทันตอนที่ เค วัน เค ทู มันต้องซ่อมมั้งครับ ปัจจุบันมันมันไม่ต้องซ่อมนะครับเล่นเท่าไหร่ก็ได้นะไม่ต้องซ่อม แต่แต่ก่อนเนี่ยมันต้องซ่อมนะครับ กูโดนแล้วเห็นไหม เรียบร้อย headshot ไป อ๋อสนสน ลงมาปั๊มยาก่อนนี่ อย่างน้อยผมก็ไม่คลาสสิกหรอก <laughs> ผมก็ไม่ได้คลาสสิกมาแต่ก่อนจริงๆ จะให้คลาสสิกได้ไงอะดูดิแต่ละคนโอ้โหคิดแยกคู่อย่างงี้ ไม่ตายเถอะ เขายังไม่คลาสสิกกับผมเลยอะเราก็ไม่ยอมค่ะไม่ยอมเฮ้ยทำไมมันยิงลากเป้าแปลกๆว่าไอ้พ่อหนุ่มคนเนี้ย <laughs> อย่านะ ไม่เอานะ เขาอาจจะแบบ มันเป็นอาจจะเป็น step เขาก็ได้นะเอออาจจะเป็น step เขาก็ได้เราอย่าไปคิดมากนะครับอย่าไปคิดแบบว่าเฮ้ยเขาโปรอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> แต่เมื่อกี้ที่ผมเจอนี่เข็ดจริงนะเว้ย <laughs> นี่มาเล่นห้อง snipe ห้อง snipe ผมผมว่ามันมันไม่มันมันมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับคุณดูครับ เอ้ยนี่ไงโดน เอ็ม สองร้อยยิงแล้ว โดน เอ็ม สองร้อยยิงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปิดอ่า ไอ้กล้อง replay นี่ก่อน เรียบร้อยอือหือ ห้อง snipe นี่แม่ง ถ้าเอาจริงๆก็แทบจะไม่ต่างอะไรจากห้องไอ้นี่เลยนะ ไม่ต่างอะไรจากเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปเลย เดี๋ยวครับการเล่น snipe แบบนี้เราต้องทำการอือหือ อือหือเรียบร้อยมา โอ้โหเพื่อน ลากกูทำไมเนี่ยกว่ากูจะยิงได้แต่ละตัวเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่าย เฮ้ย headshot ไปเด้ headshot ไปเด้ โดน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  โดนโดนเอ้ยยิงไม่โดนไม่ เพื่อนโอ้ย ดีดีดี นี่ไงมาเด้มาเด้ มาเด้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 หัวกะโหลกตัวนี้ไม่ได้หมูอย่างที่คุณคิดนะเว้ย ไม่ได้หมูเอ้ย อืม อืมเป็นไง อืมเป็นไง เอาหมดเอาหมดบอกเลยตาเหมาตาเหมา โอ้โหเล็งอย่างนี้ผมยอมแล้วพี่ นี่ครับผมคนดูฮะ ถ้าจะให้มันคลาสสิกสุดๆนะ ถ้าจะให้มันแบบว่าเฮ้ยผมเล่นแล้วแบบนึกถึงช่วงวันเวลาแต่ก่อนมันต้องเล่นอย่างนี้เว้ยโอ้ยโอ้ยแฟดแฟดแฟด มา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 กูจะเล่นแบบนี้แหละกูจะเหลา กูจะเออ เอ็ม สองร้อยนะครับผมแม่เป็นไง เนี่ยเหลาเลยกูเหลาเลยมาแล้วพี่มาแล้ว ชูฟอเฮ้ยชูฟอเฮ้ยยอเฮ้ยยอเข้ามาเข้ามา พวกแกน่ะ เฮ้ยโอ้โหหน้ากากเด้งหน้ากากเด้งหน้ากากเด้งใช่ไหม ขอโทษขอโทษ กูตลกว่ะ เนี่ยแหละโคตรได้ feel อ่ะโอ้โหมากันแบบนี้กูแค่ เอ็ม เจ็ด เองเฮ้ย เฮ้ยเลียนแบบเฮ้ยเลียนแบบเฮ้ย เลียนแบบเฮ้ยนี่ยิงทิ้งแม่งเลยไม่ได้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  เลียนแบบเฮ้ยเลียนแบบเฮ้ย เดินผ่านหน้าผ่านตาเลยเนี่ยกำลังเล็งหรอ โอ้โห แม่งผมไม่ไหวแล้วว่าทำไมวะคิดว่ามี เอ็ม สองร้อย แล้วเฟี้ยวเหรอวะฮะ คิดว่ามี เอ็ม สองร้อย เฟี้ยวเหรอวะหืม เฟี้ยวเหรอวะ เอ็ม สองร้อย มันเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอวะ อืม เอ็ม สองร้อย มันเฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอหืม เฮ้ย อิบอายละ อือหือเรียบร้อยยิงไม้ดอน เรียบร้อยยิงไม้ดอนเอ้ย เพื่อนเออใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน เฮ้ยเอาละ อืม อืมคิดว่าเฟี้ยวเหรอวะ เล่น เอ็ม สองร้อยแล้วคิดว่าเฟี้ยวเหรอไปครับวิ่งไล่เหลาเลยครับ โชโชโช โอ้โหแบงเบด ใช่แบงเบดป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมล่ะทำไมเล่าทำไมเล่า เล่าเลยเล่าเลยโอ้ไม่ตายว่ะร้อยสองหรือเปล่าวะเนี่ย ผมว่า เอ็ม เจ็ด ของผมนั้น มันไม่คมแล้วนะฮะมันต้องไปรับมีดมาใหม่ มาหั่น เรียบร้อยครับยิงไป เฮ้ยเล่นมีดดูสิเออ เออมันต้องเล่นมีดด้วย มา กูเข้ามาเหมือนเดิมแหละมาดิ มาเราไปเล่นมีดกันข้างในห้องกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ยดูดิฮู้ ฮู้น่าจะไม่น่าจะใช่เลือดร้อยนะ เฮ้ยมาดิมาดิวะก็มาดิวะก็มาดิวะ มาดิวะ ก็มาดิวะเออ เนี่ยถ้าตั้งใจจริงๆนี่คงจะไม่มีเหตุการณ์ที่แบบว่าเอามีดไปฟันแบบนี้ให้คนดูได้ดูกันแน่นอนเว้ย จริงๆอืม เฮ้ยยิงไม่โดนเฉยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยิงไม่โดนอะไรวะอยู่ๆก็ยิงไม่โดนอืมกูสาพูดเก๊กอย่างดี กูสาเก๊กอย่างดีเลยเออแค่นี้ก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานั่นเองนะครับผมขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following this feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm